กองทุนหทัยทิพย์ จึงถือกำเนิดขึ้น จากความตั้งใจ ของข้าพเจ้า ที่จะ รวมพลังของทุกฝ่าย ให้การบรรเทาทุกข์และสร้างความสงบสุข แก่ปวงชนชาวไทย ข้าพเจ้า ขอมอบ เงินส่วนตัว จำนวนหนึ่งล้านบาท สมทบ ทุนหทัยทิพย์ เพื่อเป็น เงินทุนตั้งต้น ในการขับเคลื่อน การดำเนินงาน ในกิจกรรม หรือโครงการ สาธารณประโยชน์ต่างๆตามวัตถุประสงค์ ของการจัดตั้ง กองทุน สร้างความปลอดภัย และ บรรเทา ผลกระทบต่อ ประชาชน และเจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติงาน ให้สามารถดำรงชีวิต ต่อไป อย่าง ปกติจุด ส่วนตัวของข้าพเจ้า จะพยายาม แสวงหาเงิน มาสมทบทุน กองทุนนี้เพิ่มเติม อีก จำนวน ยี่สิบ ล้านบาท ในอนาคตอันใกล้ เพื่อให้ กองทุนสามารถเริ่ม ดำเนินกิจกรรม ต่างๆได้อย่างรวดเร็ว